โดยใส่งบนี่มืดพระเรน้องล่ะไปหาตัดประมาณสามเซนไปปลายสามเซนบาทแม่โอ้โธ่หมดหมดหลายเลยแม่ถ้าบ่มีผู้ใหญ่ในเมื่อนั้นคือสิบ่มีน้องโมนั่งมานี่เนาะแม่บ่ได้มาอยู่ในจุดจุดนี้ดอกหรือว่ามู่บเพว่าเป็นผู้ใหญ่ทางทา้งหมดทั้งทางไทยแล้วก็ต่างประเทศนล่นแหะ สบายดีสบายดีพี่น้องเอฟซีโปรไนบัสกูสุกุนเนาะพี่น้องเมื่อนี้พีน้องแฝดกำลังเดินทางมาหาทางด้านน้องโมอีกแล้วพี่น้องเนาะเป็นคลิปที่สองที่มาหาด้านน้องโมกระต่ายพี่น้องเลยเนาะอ้าพี่น้องเมื่อวานนี่คือว่าเห็นอ่าอ่ในคลิปไอ้เพื่อนจะเห็นอ่ามีคนไทยมาเยี่ยมเนาะพี่น้องเนาะเยี่ยมน้องโมมาสัพี่น้องเนาะมาหาน่าจะเป็นเอฟซีของน้องเพื่อนและพี่น้องเลยเนาะ ไปพี่น้องเข้าไปหาทางด้านน้องโมกันเลยไปอัปเดตกันพี่น okay, ้องเนาะอ่าทางด้านน้องโมพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องโมลายใหห้างเนาะพี่น้องไปไปเข้าหัดซมกันเลยสสวัดีน้องโมอ่าลงยี่หันว่าน้องตาไปน้องโมหรือเปล่ากันใดตัวละใกล้กันว่าเอโตเนาะเอกลองมาดูที่แก้มแค่ายน้องโมแก่เลย แมน้องโตน้องน้องโมคือย่ำขึ้นเนาะใช่ไห่นหลองจะจะจะเคยสัมผัสแล้วบ่เคยใช่ไหมเนาะเนาะอืมเมื่อนี้ได้ไปอ่าไปถ่ายน้องท่าแล้วบ่ะยังยังเนาะโันไม่ไปใส่เลยเจ้าน้องตาน้องโมต้องค่ายท้ำเอาตอนเราย่ำเราคุณเขาสังถ้ำเงินย่ำแรงเนาะเพราะว่าผมมีไข่เก็บบรรยากาศเดิยังแม่ ไอเก็บ,บรรยากาศให้ตีบ้างเน,ะนะาะแม่งามเ่ยแบกว่าที่โทษนีเป็นอะไรกืออันใต้แม่น้ำมันน้องต้าให้ทนงานถ่ายบุญเพิ่นอ๋อเพราะว่าแรกๆผมไ่ได้แนน้ำเราเข้าไปถ่ายลินน์เพิ่อนเละถ่ายลงลินลินมาสินะ<อ>แต่ทางอา่างผนเห็นเลยเพิ่นก็เข้ามาถามแล้ว<อ>ก็เลยพาเพิ่นไปอ๋อแบบว่า เห็นความแย่แง่ไหมวะเรื่องเล่าแม่วา้าซอยเรือเป็นตาชื่ชานวะแมนผนก็เลยได้เข้าไปเอาห้าวกับทาลินไทยหัวปกติพอตะเกาผมก็เคยเขากองรวมกันอยู่แต่ไพ่มาไปอันทายคันิ้หลังจากเอาเข้าไปเลยกับบเตียงโอ้ทางานบัดเตียงแล้วเป็นน้ำดานการือเลือแมนแมนแมนเลาไปเกิดคิใดนี่ก็ถือว่าเป็นสมมตินะ แมนได้ออกเนาะแมนพี่น้องเลยพี่ยอดคือน้องโมนี่น้องโมนี่ละวที่ว่าไปพาตัดอยู่มุกดาหารคอนแก่นคอนแก่นก็แล้วแล้วที่ไปอีกอยู่เด้นหมที่ไปอีกบ่โดยที่ไปอยู่ตอนนั่งทั่วเป็นอันเป็นอย่างนั้นเนื้องาะเนื้อเงาะเนาะโดยใส่งบนี่มืดอะไรน้องล่ะ ประมาณสามเซนไปปลายสามเซนบาทแมนโอ้โหหมดมันมัดลายเลยแมนถ้าบ่มีผู้ใหญ่ในเมือนั้นคือสิบมีน้องโมนั่งมาอนี้เนาะแมนกได้มาอยู่ในจุดจุดนี้แล้วหรือว่ามู่บเพว่าเป็นผู้ใหญ่ทางทางแบบทั้งฝั่งไทยและต่างประเทศหลายๆคนสอยกันบแมนชมทบกันเนาะ ลวงน้องพันดีพันธุ์แม่กินทุกท่างที่งานยูทูบเบอร์เพิ่นพร้อมไลยเพราะว่าผุนกับบุกบินอในรีเพื่อสิช่วยน้องโมได้ตอนนั้นแเพราะว่าน้องโมนี่ก็แชร์ของน้องโมนี่ก็ยิ่งยาวมากแต่ดุดดุดเนาะเลยที่ได้ไปรักษาด้วยความปัญญาของยูทูบเบอร์ก็ถือว่าสุดยอดสุดยอดเหตุใดแบบพูดเป็นมาตอนนั้นคือจะมีคนเห็นพ่อทางยูทูบเบอร์อ๋อก็คือเฮาหนีแล้วเราเองบางคนขอความเสียเขาไปอแมน ขอบคุณเสียเรือเข้าไปจากให้อ<ด>้ายเพิ่นโดยอย่าเฮ็ดมันสั่นน,น่ะ <c oughs> โอ้ยบ่เปิดโคมได้บ่เปิดกันนั่นพี่น้อยเนาะเปิดงานบ่นนนยอกยอกันอยู่นั่นแม่นยอกกันอ่าโอ้ชุมื้อนี้น้องโงก่กะคือเห็นเพิ่นทําคลิป YouTube เนาะ กนเพิ่นย้อนช่องยูทูปน้องโมพี่น้องเนาะอืมช่องเพิ่นว่าน้องโมน้องโมบอลีกเข้าไปเบิ้งอยู่เรื่อยๆเนาะบอลีเข้าไปกดโป้ให้เรื่อยๆคนจะตามเท่าไหร่แล้วน้องละหมื่นปลายๆแล้วโอ้โหทวายเลยตามตอนนั้นน่ะเจ็ดพันนั่นนนได้มือนั้นพานน้องยอดสามมือชำนะแมนเจ็ดพันในตอนนั้นตอนนี้หมื่นปลายปลายแล้วคือว่าชุดยอดเนาะต้องขาดซ่องแล้วต้องขาดซ่องอย่างด่วน เมื่อวานนี่แม่เมื่อวานนี่อันเอฟซีเพิ่นมาหาบอสโอ้เพิ่นมาจากใช้นกโมอัศพรอัศพรดมาแต่อาัศพรเพิ่นขี่รถเพิ่นมาเองบ่แม่เพื่นขี้รถเพิ่นมาเพราะว่าเมื่อวานนี้เขาไปตลาดอัศพรเนาะแล้วมีบังเอิญว่าเห็นเพิ่นไอ้เพิ่นก็เลยถามว่าแต่เขามาหาแะไรเพิ่นก็เลยได้ข่าวมาตอนแรงเพราะเพิ่อนไปจะกอทั้งบ่อเตียงน้ำก็เลยได้ข่าวมา รถสองคันคนก็วานนี้มาแต่ไทยเลยบ่คนเนี่ะมาจากไทยอะไรคนมาบ้านเห็นไหมมาเลยมาลืมจากคนละเกือบชิปคนละโอ้คที่ไทยบ่เกือบชิปลาวเน่ไทยเน่ลาวเน่ไทยเน่คนมาคนไทยจะคนคนไทยคนหนึ่งคนไทยผู้เดี่ยอ๋อตวคนไทยเป็นชิปกันแล้วแต่เนี่ยอย่างั้ตะลึงเลยกินนี่นะแต่ทางอเื้อยไปนับเพลงงานที่ไทยคนก็เลยมาลืม hết bố một thầy hoa nón phải tu, nóng no mô hè nên, no mô no nó ta, mô, nên, nên, mô, mô, mô đấy, Nó nóng mô no mô no mình này nó vào mô nải mô no mô no mô có bất no mô đi, mô mô no mô no mô no mô Nó mô no mô mô no mô no mô mà mô no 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 mô không cua. ไอ้มันเจ็บดีบ่บ่น้องโัวว่าเป็นคนตัดพื้นแม่นตัดตรงไหนสงคนทางเดินนี่ดีมันเป็นปรหกเมื่อแต่ว่บนทางให้บ่บ่นอกทางซอยมาแล้วโอ้ยบ่ทันซ้ำบ่บ่เราเป็นคนกล้ามแล้วมักทางนี่แด้ะบ่บ่แบบที่ดินนี่เป็นที่ดินเจ้าเลยบ่กระ ตะก่อนก็เป็นที่ดินกเจ้าก็นี่ว่าทางผู้ใหเพิ่นหาก็ซื้อให้โอเพิ่นซื้อให้เจ้าโดยแม่นเลยหลายเิบแล้วบ่ซื้อนี่ก็ได้อ๋อดินแสนนึงิ่ัได้แสนนึงแมนเนาะแม่นได้เฮา5ปียังบ่เห็นเงินแสนเห็นอยู่แสนจูเนาะเห็นอยู่แสน2่เนาะ2ก็บ่ทันได้ช้อ ก็บ่ทันกินข้าวเซ้งไว้อีหลายเนาะแม่นกินข้าวแล้วบ่น้องโมยังน้องบ่ทันได้กินข้าวเช้าโอ้มากินข้าวเช้ายบ่ได้กินแต่เช้าอวนี้มามื้อนั้นน้องโมก็เที่ยงแล้วยังบ่กินข้าวเช้ามันเป็นาบ่อยากบ่อยากข้าวอ๋อแต่ว่าตอนแรงนี่กินจักมื้อ บังมือค่ะว่ากินตอนเที่ยงเราบางมือกับ่ได้กินตอนเลยแบบน้องตางเป็นหยาบทั้งได้กับน้องเอ้ยน้องโมป็นพี่น้องกัน้วกาเป็นทั้งหมู่กัน้อเป็นหมู่กันทอกด้วยแบบว่าเป็นพี่น้องกันนก่รเพาว่าตอนเกิดมาอายุก็ได้เดียกกันนีกสีู่่จักกันแล้วก็ได้เป็นหมู่กันเนาะก็เลยไปล่นน้ำกันในตอนนั้นในวัยนั้นในวัยเด็ก ใครเคียมกันบาดูพอคลเราสาวสามมั้อาวเอ็นแมนสิลไรดีกันแแมน้องวไรเรือกันน้องตาบ่แมนน้องตากับน้องโมอ๋อสามต่อแขตาแมไรเรือกันมั้งคุเอาม่าไบเท่พื้นมั้งนี่เป็นหลายเจวเทคานคา สร้างเพิ่นมืหอได้เพิ่มมาให้่นว่าหลังสงกรามอ๋อใกล้สีหอดแล้วเพิ่นสียุดก้อนเนาะแมนพอ่นยังไม่เรียก็เลยจูหลังสงกรามแล้วเพิ่นสีมาดำเนินต่อด้วยแม่ว่าจ้างสร้างนี่เพิ่นว่าจ้างเงินด้วยแมนทั้งผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้จ้างอ๋อเป็นมาจนแล้วเลยบ่รู้่าบ่แมนเขาตั้งเสาที่คานอ๋อตั้งเสาที่คาน ต้นละพันตั้งเสาต้นละพันต้นที่พันด้วยตั้งกอเอววะรวมเม็ดตั้งเสาเทคานนี่ต้นละพันจิมหาพันจิาพันบาทบาทถูกกัได้น่ะถูกบอกกระทำนี่แล้วตั้งเสาเทคานกินแต่เราม่เห็นเราเว้นได้กอเอวน้ำนั่นแล้ว อีน้ำเจ้าจทำแต่ข้าบเที่ยงนะแมนคาบเที่ยงเจ<น>้าได้เลี้ยงตอนคาบเที่ยงด้วยโอ้ตุกแบบนี้น่ะเนาะแ<อ>มนธรรมดาโอ้ใหญ่แน่เอือนสิมหาเก่าเนาะสิมหาหต้นขนาดอึอ้งเลยเปิดปากไม่ออกวะเปิดปากไม่ออกเลยว<อ>่าบดเห็นเทือนหลังไงโอ้เอกษติบัดหลายพอสมควรเนาะ ผูดเดียวกันบอกรับผูดที่ผูดเงินมาผ่าตครับแต่ว่าเงินผ่าตันมันก็หลายคนสมทบกับคืีนเงินแต่ว่าเพื่อนนีกะน่าจะหลายคนคือกันบอกระไหลายท่านอ่าผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้เนาะสมทบเข้ามาแม่นครับส่วนมากก่าทั่งทางไทยบ่แล้วก็เมืองนอกเนาะใีวดีเอ้าพี่น้องเอย เออดีว่าของมูเรากะมีบุญวาสนาเนาะทีว่าบุญรักผู้ใหญ่เป็นเตะเขามาช่วยบุญบุญแห้งบุญแห้งทีแรกเจ้าอยู่เพื่อนอยู่ที่ไหนจ๊ะอยู่ในบ้านในบ้านโดยปัจจุบันนี้อยู่กับใครเนี่ยสองคนตระแนงตระแนงเลยด้วยคุณเป็นพ่อหลือเปล่าบุญพ่อ เรานน่นเนาะเลยพอเรานี่แต่เราเกิดเนาะตั้งแต่เขาอยู่ในท้องเลยเจ็ดเดือนแล้วเราดูถึงเพิ่นบอกเป็นอย่งขอโทษนราไม่รักขอษไปน้ำเรได้อยู่เอาบรู้เนาะเพราะว่าพอแฟนจะามแล้วตรนนั้นนมือมันก็ ลาบากอย่างว่าถึงเพราะว่าพอของเรากะตอนนี้ไปสั่งครอบครัวใหม่อยู่บ้านอ่ากลางพุซีเนาะแม่บ้านฉันจะพูนอ่าอยากเป็นกลางคนตแตงมีชีวิตเนาะแม่นที่แต่ว่าต้องมื่งที่แต่ว่าหาอย่างมาติดจะจันติดจันห้องลายวะแม่ติดจันห้องลายแต่ตั้งยากแต่จันทรนแต่ชื่อเอาเนาะแม่ไม่คอยด้วยทางชั้นวะแม่นไปติดขายให้เจ้าอยู่ได้ดิ อ่าเนาะเผือดนั่นเนาะเห็ดคิดแบบว่าเฮ็ดทั่วไปจะเห็ดเนาะอันทั่วไปใส่เอาเนาะแบบว่าเพป็นคั่วแบบว่าโบมี่โบคือว่าไว้ในหันน้องล่ะน้องบัตรนี่โอ้หันเด้พี่น้องเพผนตั้งวางไว้ถ้วยอ่าไว้ถ้วยถ้วยไว้ถ้วยไว้จานกับยูหัน มันก็แดดแน่ๆนึงเนาะนี่อมเขาเข้ามาใหะบ่มีนคัวเด้เนาะอสรเข้างตาามากล่างเด้เนาะกันเว้าเรื่องอันน้องต้ามันยอมรับว่าน้องมน้องมอ่าเพราะว่าน้องมเป็นคนนําเสนอแบบอ๋อประเด็นจังแม่นได้เห็นเนาะอ๋อก็ต้อง ใจน้องกัดี่น <ım Laser> ้องเลยนะขอบคุณ <único> น <Liberty Overwatch> ้องโม่หลายๆเนาะที่เฮ็ดให้น้องตามีมือนี่เนาะแมนและจำิษจำอ๋อแรกๆอ่ะไทยไทยน้องโม่ก่อนโม่สมิษอันนี้นะพอเขาเซนหาแบบแสนขอมาก่อนมะแสนขอบคุณที่เดือจกว่าแสนด้วยตัวก่อไปกระจายทางอยู่นะ ตอนนั้นเพราะว่าช่วงเฮาคอไปกหลังสงการน้อยนหอยนึงอาการอาการป่วยบ่าแม่อา,าการเป็นในช่วงสงการเป็นนางนะเพราะว่าหมูคู่ก็นอนรุ่นเดียวกันมันก็ไปดิ้นถุบถุบวัวนคนก็บมวนทั้งฮาวันนอนไห้ไปสินะนอนไห้แทบทุกมือตอนนั้นนะ,อ,ะอ,อยายามว่าคนอื่นบัดมวนแซลและสงการน้อง,องนีน้องนันแต่ฮาบันนอนไห้เออหนง่มพีดใหม่เลยเนาะด้วย แต่ว่าถ้าบ่มียูทูบเบอร์หรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญเนี่ยก็คือแน่บ่มีน้องโมในมือนี้แม่น้องโมในมือนี้แน่นเอาไปคทำสินเลยเนาะเ้วยอ๋อแต่ทัวร์บอหลอดด้วยแหละบ่ได้ไปษ่าตัดมือมือไรแหละน้องโมสิถามไทยกาลังสงการด้วยนะโอ้หนังสเนาะไปพิจารณาการแล้วก็ไป บึ่งเรื่องไซแควนี่แหละเพราะว่าห้างยุทธภัณฑ์มีแคลตอนโอ้หมายว่าเพิ่นไปติดตามอาการย่านมันเป็นคืดแควมันสนิทชนใดโอ้แต่คือว่าพันหมอทั้งพังไคในเนี้ยได้เพิ่นกับรอบขอบอยู่แล้วเก่งอยู่แล้วเนาะแม่เพิ่นยอดเซ็กอย่างละเอียดเก่งอยู่แล้วรอบครอบย้อนไปคลิศหลังแล้วไปถ่ายอันคลิปกับเพาะเทียมนั่นเด้แมทัลเซเวยอ่า อันกับหมอไทยเนี <Man S 1> no. ่ยฮะเพราะไทยกับเพราะที่เามให้ถึงได้เนาะเก่งจริงเลมอไทยเนาะเก่งจริงๆสามารถสอยคนเราได้หลายชีวิตเติมอย่เพิ่กันไม้เนเข้าใจว่าประเทศคุณจะเริ่มก้อนแมียนเนีนคุณจะมีเครื่องเรืองการแพทย์สูงกว่าเฮาเนาะแมีนคือดีกว่าเฮาพวกเล็กพวกยังก็ซื้อมาบนแล้วถ่ายประเทศแบบนี้เนาะด้วย มีแต่ว่าหลังสงกรารเพื่นเปพื่อนทสงกรารกันเนาะคนอ่อนินเบียวว่าตัวจางเพื่นกัดจ้างเพื่อนเนาะบ้างเพน่อนเนอะบ้านเองจ้างบ้านเองครอัวเพิ่นบอกเพิ่นว่าเพิ่นสิเตรียมงานเพื่อนถืขึินเพื่อนเพื่นก่อนสงกรารขินเพื่อนเพื่อนก่อนสงครามดูการคนต่างมือแต่เขาไอเฮ็ดไปเนาะ ไอ้ผ้าขอแต่บ้าองเงี่ยมันเนาะด้ยเพื่อนได้ลาอ่นแล้วเนาะเรือนหลังนี้ก็ย้ายมากาต่ในบ้านปะเนี่ยอ๋อใครก็ดึงอมาแา่บ้านก็ได้เกัะเรือนหลังนี้นะบ่แม่นดินเจ้าวะตอนนั้นนะครับคุณนาะแต่เป็นดินมูลทั้งเมย์แต่แต่ว่ายังบ่สุดขาดว่าสิ็นดินเขาแท้นะอย่างมันก็หอม ยง่ายๆมาอยู่พี่ดีๆได้ดีเนาวเนาะโดยอันจากเป็นใหญ่จนเห็นเลยจนก็เลยกว่าดินมันหอมโพดจนก็เลยมาซื้อให้เนาะแพงโูถูกเนาะเสียสีเป็นน้องโมในมือนี่จนเป็นยูทูบเบอร์นะครับจากอาการป่วยแม่แม่แม่คุณยายจะดีแลยกระทั่งยูทูบเบอร์เพิ่นไปรักษาแม่แต่ก็ในเร็วๆนี้แล้วทีเอาแสนซับ โอ้แพที่เอาไรแหมสามื้อนะลจากเจ็ดพันเราขึ้นหนมืนเพิ่มละพันแลยหมื่นละพันสอพันมื่ละสองพันเอาขึ้นก็คือเลยไปถ่ายซาต้าอ๋อันนี้่กะเพิมเพิ่มมันสิ่งกะไอ้ไนนะมันจะถ่ายดูรูเนาะดยมาเป็นพี่น้องจะขังอยู่แรกใช่โดยตอนกินเขาน้ำกันก็ได้เนาตอนตอนเรงย่ำเย็นๆังไปถ่ายก็ได้อากาศ่งงแมนบ่ผม อาอกาศอัปเดตในช่วงอากาศตอนแรงเงย็นๆเนาะแมเนเย็นๆอ่าแล้วก็มุมกล้องมันสิมุมกล้องก็ดีได้สวย,ยมวแมนโ<อ>บ้คืออันแข่งแดดถายคืออันเบาบด<อ>มานะแหงตอนนี้เดี๋ยวมื้อนี้ว่าเบาบ๊อดตัวมาอันตีพาเพื่อนช่วย น้องตาเนาะแมนแต่เพว่าลีกทางยูทูบเบอร์คนไทยทำกันก่อนเลยได้ม mm ีเวลามาถ่ายเนาะโมคไทยบ่เนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็คือคนที่ตกะกะยันจนนอนเกงฝนอยู่เมื่อคืนเพราะว่าลมพอลมคืนนี้กใจน้ำอยู่ได้เมื่อคืนจนนอนเนาะบอกว่าจดี๋่มากจะเศร้าเป็นห่วงน้องตาจนนอนหมดรับว่าคืนคิดเห็นว่าโอ้พยุงหิมาอุ้มพยานละไปแล้วอ่ะอืมอ่ะ เป็นเมาเลยเป็นไรเนาะแมนอ๋อเรื่องจริงไงโอ้เลยจังไดกาต้องขอบใจน้องต้าที่มาให้จำเอ้ยน้องน้องน้องเมาเมาคือนั้นเป็นน้องโมาหรีอเป็นน้องตาอะไรแบบโอ้ลืมอย่หันเนาะลืมอยหันอะไรบ่โอ้ลัวแล้วไป่ว่าเ้าเมาอยากรั่วนะมาเห็นน้องโมตอนนี้แบบคางแบบเ้าอยากรั่วอยู่หันแต่โโอ้ลืมไว้ต้องซื้อยากินความจำแล้วเนาะแมน ปาดีปาจะได้จิ้มงานม่ได้ว่าขอบใจทั้งน้องเพิ่นเนาะแล้วก็ขอให้น้องเพิ่นดังๆปังๆเพิ่นเหตุผลเนาะเราจะให้สุขภาพสดช่ดีดีเงี้ยช่อของน้องเพิ่นก็น้องโมน้องโมน้องโมว่าโดยน้องโมซาเนลซาเนลอ่าภายในก็สู้่เด้อน้องโมซาเนลเนาะอย่าติดตามคนอย่าไปตามเพิ่นได้เนาะแนทางเฮาก็ฝาักไปตามพี่จีน้องโมฝากพี่จีน้องโมติดตามส่อางพลน้องแพทย์น้อยน้ำเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจพอน้องแพทย์เน่ บอฟอฟมแล้วอ๋อ้บอ้อฟมวะโอ้ดูดูดูเนาะพี่น้องเอ้ยอาจารย์นาขอบคุณหลายๆที่มาให้สัมภาษณ์เด้วยสบายดีนะสบายดีนสบายดีสบายดีอ้าโอเคพี่น้องเนาะก็คืออ่าเขามาหาทางร้านน้องโมอัปเดตน้องโมอีกเมื่อวานนี่ก็คือมีเอฟซีเปิดมายางมาอะไรพี่น้องเนาะทางอ่าอ่าคนไทยกับคนหนึ่งเปิดมาเนาะพี่น้องก็เปิดมากันได้ อันนี้นเงินของน้องโมพี่น้องเองเนาะเอาโอเคพี่น้องจะไหนก็นต้องอ่าขอบุญขอบคุณที่อ่าเข้ามาติดตามเราส้มเนาะพี่น้องจะไหนก็นต้องขอบุญขอบคุณพี่น้องเอยจะไงหนก็นขอเกล้าคำว่าสบายดีสบายดี